สามอาการที่เตือนว่าคุณอาจเป็นโรคเข่าเสื่อมนะครับ อาการแรกก็คือมีอาการปวดและบวมนะครับ อาการที่สองก็คือมีเสียงก๊อบแก๊บนะครับ อาการที่สามรู้สึกตื่นขึ้นมาแล้วข้อฝืดติดขัดขยับได้ไม่ค่อยสะดวกนะครับ สามอาการนี้ถ้าท่านมีอาการให้สงสัยว่าท่านอาจจะเป็นโรคข้อเสื่อมให้รีบมาปรึกษาพบแพทย์เพื่อทำการรักษานะครับ โดยที่ปัจจุบันเนี่ยการรักษาเราก็ก้าวหน้าเข้าไป ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยที่จะแนะนำเรื่องของการฉีดสเต็มเซลล์เข้าข้อเข่าครับ ครับสำหรับคนที่มีอาการรุนแรงหรือเป็นระยะสุดท้ายจริงๆ ซึ่งก็จะเป็นดั่งโมเดลอันนี้นะครับ ก็คือผิวข้อมันแทบจะไม่เหลือละ อันเนี้ยสำหรับเรื่องของการฉีดสเต็มเซลล์เนี่ยอาจจะไม่มีผลหรือได้ผลค่อนข้างน้อยนะครับ เราก็ยังมีวิธีการรักษาครับ ก็คือจะเป็นแนะนำเรื่องของการผ่าตัด จะเป็นการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า ซึ่งจะเป็นข้อเข่าลักษณะแบบนี้นะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเราก้าวหน้ามาก โดยการเราใช้ robot นะครับ โดยที่ robot จะเป็นแขนเทียมของหุ่นยนต์